เผาโกแล้วจังหวะนี้แต่ไฟยังไม่ม่วงนะครับส่วน เขาก็ไปเผาเองครับจังหวะนี้ลืมครับจังหวะนี้ปังแล้วหนีครับจังหวะนี้อย่างว่าแบบว่าเหมือนภาพยนตร์เลยครับจังหวะนี้ออกแล้วครับจังหวะนี้ลังโน้นเนี่ยเขาก็จะไปจัดการทางนู้นครับ ไม่รู้ว่าจะจัดการได้หรือไม่ว่าจะ เยอะกว่าเดิมนะครับจังหวะนี้
ไม่กลัวเลยเว้ย
ตอนนี้ก็จะไม่รู้นะว่าเขาจะสู้ได้หรือไม่ไม่กลัวที่โดนเผาไปแล้วก็ได้หายไปครึ่งนึงครับจังหวะนี้ แล้วก็เผาอีกแล้วครับจังหวะนี้ เขาจะเผาสองจุดเลยครับจังหวะนี้ไม่รู้ว่าไฟจะลุกมากไหมครับดูครับไฟลุกมากเลยครับพี่ไม่กลัวโดนไหมครับ แตนมาแล้วครับจังหวะนี้แล้วก็ไฟดับไปฝั่งนี้ครับ เขาจะเข้าไปใกล้แล้วครับจังหวะนี้ มาครับมาไหม มาไหมครับจังหวะนี้ หนีครับจังหวะนี้วิ่งครับจังหวะนี้ครับเหมือนนักวิ่งมาราธอนเลยครับจังหวะนี้